สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ผลิตภัณฑ์ชุดชั้นในวาโก้ โครงการภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเทิดเกล้า เอ็มคอร์ดเอ็กซ์เพรสข่าวด่วนจากสำนักข่าวไทย
วันนี้เราต้องทำหน้าที่หนักที่สุด
อืม
นะเพราะพี่ๆเขามาเล่นกันเนี่ย
รุ่นพี่ที่อนุบาลนะ
ใช่เนี่ยเขา
เรียนอนุบาลทันกัน
ใช่ใช่ผมผมผมเป็นรุ่นน้องเขาปีหนึ่ง
เอาเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
เอาละครับในช่วงอยากใบ้เราจะเริ่มกันที่
เรา ใครก่อนละทีมไหนอะฮะเจ้าเจ้าชายไส้เดือนหรือเจ้าหญิงสีชมพู
เจ้าหญิงสีชมพูครับ
อ่าได้เลยค่ะอ่า
อ้าวเจ้าหญิงสีชมพูไปเลยลูก
ค่ะ
จะไหวหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะแม่
อ่าสู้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 
พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ
ตัวอะไรคะแม่ที่มันเป็นอยู่ในน้ำอะคะแม่
ปลาปลา
มีคำว่าปลาค่ะ
มีคำว่า
ปลา
มีคำว่า ที่มันมี
ปลาไหล
ไม่ใช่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 
ปลาอะไรปลาฉลาม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาอะไรลูก
ที่มันที่มันเป็นมีเส้นยาวๆเส้นยาวๆตัวใหญ่ๆไม่ใช่
ปลาดุก ปลาอะไรเส้นยาวๆใหญ่ๆครีบเหรอ
เส้นยาวๆที่มันมี ไม่ใช่ครีบมันมีหมุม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 ตามเส้นยาวๆมันจะมีเส้นลูก
ปลาหมึก
ปลาหมึกครับ
ทอง อะไรคะแม่ที่มันเวลาปากเหม็นต้องอมอะค่ะ
มีคำว่า
ลูกอม
อ๋อมีคำว่าอมผ่านเลยนะลูกจ๋า
อมนะคะ ผ่านไปนะคะผ่านไปค่ะผ่านไปอ่ะมาคำใหม่แล้ว
อันนี้ขอผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
อะไรปวดท้องปวดท้องปวดท้อง
ปวดท้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ท้องเสียเออ คันหัวเกาหัวเหา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้สระผม
อะไรที่อะไร ไอมีจะมีตัวเล็กๆที่จะมีตัวเล็กๆที่มัน
สบู่แชมพู เห็บหมัด
มาถูกค่ะ
เข็บมัดค่ะถูก
ปวดท้องหิวข้าวไม่สบายตัว อะไรอิ่ม
ถูกต้อง
อ๋ออ๋อ อะไรลูก
อะไรอะไรใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆที่ทหารนั่งอ่ะที่ทหารถูกต้อง
อะไร รถถังรถถัง เออ
มาฝรั่ง
เนี่ย เนี่ยเป็นเด็กตัวอย่างจริงๆคุณดูที่ความอุตสาหะของเด็ก เห็นไหมฮะ
เขาสะกดคำก่อนเดี๋ยวต้องถามหนูกี่ขวบลูก
ต้อง เดินยืนสะกดเป็นคำๆนะครับ
เจ็ดจะแปดค่ะ
เจ็ดจะแปดดูสิ
อยากเรียน homeschool ค่ะ
เจ็ดสิบแปดแล้วเหรอ
เออ เจ็ดจะไปแปด
อ๋อแต่หูผมก็ไม่ดี
เออลุงนี่เจ็ดจะไปแปดแต่ที่แรกป้าชอบคำนี้นะ เกาหัวก่อนเลยอ่ะหมัดมันอยู่บนหัวด้วยเหรอลูก อันนั้นมันเหาเออปากกระงงเอ็แม่เขาจะรู้ไหมเนี่ยแม่ก็เอาใหญ่เลยเออ
อ้าวโอ้โหทำไปได้เยอะนะเนี่ย
เก่งทีเดียวค่ะห้าคำห้าคะแนน
ครับ ห้าคำห้าคะแนนครับอ้าวไปพัก
ระวังระวังค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กี่ขวบกี่ขวบแรกกี่ขวบค่ะโอ
กี่ขวบ
หก
หกโอ้ย
หก
เมื่อกี้เมื่อกี้เจ็ดจะแปดใช่ไหมอันนี้หกจะห้าครับ
ห้า
จะจะย้อนหน่อย
จะย้อนลงไปหน่อย
จะย้อนนิดนึงถ้าอ่านไม่ทันเดี๋ยวป้าจะแอบกระซิบที่หูให้
ครับผม
นะ
คำ
เออจะแอบกระซิบคำให้นะแต่ป้าจะบังอย่างนี้นะ ได้ไหม โอเค
อ่า
อ่ะไม่ต้องซีเรียส
ก็ได้
พอไหม
เตรียมตัวนะครับ
ตั้งใจตั้งใจครับลูกผมเป็นคนตั้งใจมากครับ
ตั้งใจเตรียมตัวนะครับเริ่ม
อะไรลูก เป็นคนหรือเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ เป็นอะไรเป็นสัตว์เปล่า
สิ่งของ
สิ่งของมันทำใช้ทำอะไร
เตะ
เตะฟุตบอล
ไม่มีมีคำว่าบอล
อ่ะ
ลูกบอลลูกบอล
มีคำว่าบอลบอล
บอล
ว่าโอ
บอล
ถูก
เคครับถูกครับ
อ้าว
ถูก
อ้าวด่วน
เอาต่อ
เออ อะไรลูก คนสัตว์สิ่งของ
สัตว์
สัตว์หน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นไงมันร้องไงร้องไง ฮะ อ่าเสือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
หมา หมี
ไม่ใช่
มันมีหน้าตาเป็นไงอ่ะมือมือมีป่ะแขนไงวิ่งไงมันวิ่งไง อะไรวะตัวอะไรวะ ไปลูกผ่านผ่านผ่านเอาสิพูดว่าผ่าน ผ่าน
ผ่าน
ผ่านอ่ะไป
อ่ะอ่ะ
คนสัตว์สิ่งของ
สิ่งของ
อะไรมันเป็นอะไรมันใช้ทำอะไร
มันใช้ เอาไว้กิน
กินสิ่งของไม่กิน เออมันหน้าตาเป็นไงสีอะไรสีอะไร
ไม่
สีอะไร
แดง
สีแดงมันไว้ทำอะไรอ่ะ
กิน
กินโค้ก โค้กสีแดงเป็นน้ำหรือเป็นชิ้นเป็นน้ำหรือเป็นชิ้น
ชิ้น
ชิ้นแตงโม
ไม่ใช่
อะไรล่ะมันอะไรล่ะมันอะไรล่ะมันหน้าตาเป็นไงลูก
ไม่มีตา
ไม่มีตา โอ้ยง่ายขึ้นเยอะ
แม่
อย่าเพิ่งลองอย่าเพิ่งลอง
ไปไปไป
ผมชอบท่า
ไปไปไป
ท่า
เย
เก่ง้
ท่า
พ่อเนี่ยนะ
เออ
ครับผม
นี่ไม่ได้ว่าลูกนะ
ครับ
ได้เสือมาแล้วแค่สิงโตตอบไม่ได้เหรอ
อ้าวเหรอปะโถเอ้ย
ใช่ไหม
ไปหมาเหมอก็ร้องเลยโฮกขนาดก็ร้องด้วย
แม่ ก็นั่นน่ะสิ
เออ
แล้วเมื่อกี้คุณอะลูกคุณถูกนะคุณหน้าตาไป
จริงป่ะ
คำตอบคือคำว่ายาเขาก็ไม่มีตาไง
เออจริงอันนี้อันนี้พี่
ไม่มีไม่มีตา
อันนี้พี่ก็พูดถูกนะ
แล้วเป็นสิ่งของแล้วกิน
ปยาประเทศไหนมันมีตาล่ะพี่
เดี๋ยวก่อนยาที่บ้านให้ลูกกินสีแดงอะป้าสงสัยคือยาเลยค่ะแต่ลูกต้องเห็นยาสีแดง
ยาอะไร
อย่ากินยาแดงนะลูก
ยาอะไร ยา
ยาอะไรลูกที่ลูกกิน
ยาไอ้นี่ยาแก้ไข้
เหรอสีแดงเหรอ
ยาแก้ไข้สีแดงครับรสสตรอเบอรี่ใช่ไหม
แต่ได้คะแนนนะไม่ใช่ไม่
สบาย
ครับผม
ได้นะ
ได้ได้
มีนะครับ
ได้
ได้ไป หนึ่งคะแนน
เดี๋ยวก่อน จะพยายามนับ
คุณจะนับทำไมทั้งหมดเขาใบ้มาสามคำเอง
แม่มันก็ข้อเดียวเราพี่จะนับอะไรนักหนาเนี่ยเอาเอา
ใช้คำใบ้ไปสามคำแล้วนั่นแหละ
เอาไอ้ที่ไม่มีตาไปกินหน่อยไหมพี่ ยังไงเนี่ย
ได้ไปหนึ่งคำหนึ่งคะแนนครับ
ข้อเดียวเนี่ย ครับผม
เก่งมากลูกเก่งมาก
เฮ
อาไปพักก่อนนะ
เอามา
้
ครับเอาพอดีมายืนตรงนี้ละ
อ่าทีนี้หนูทายแล้วนะคะ
พร้อมนะครับ
ค่ะ
เริ่มครับ
เวลาหนูเขียนหนังสือแล้วมันผิดหนูทำอะไรลูกใช้อะไร
ยางลบ
โอ้
ถูกค่ะ
yes อาบน้ำเสร็จเช็ดเสร็จแล้วเนี่ยเราทำอะไร
หวีผม
โอ้
yes
ถูกค่ะ
โอ้ยผลไม้อะไรอะลูกที่มันกลิ่นเหม็นๆแล้วเป็นหนาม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 เต็มเลยอะ
สับปะรด
ไม่ใช่ที่มันเป็นแหลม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 เปลือกมันแหลมแหลมแข็งแข็งอะค่ะ
อะไรไม่มี
ที่คุณยายชอบกินอะที่เราไปบ้านคุณยายแล้วแม่ต้องซื้อ
ทุเรียนใช่ไหม
โอ
yes
้
เรานอนหนุนอะไรลูก
หมอน
หมอน
มีคำว่าหมอนค่ะ
ที่มันอยู่ตรงเนี้ย
ไปกอดอะลูก
หมอนเออ
หมอนข้าง
ค่ะ
เก่งมากนี่อะไร นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรคะ นี่อะไร
นิ้ว
ไม่ใช่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอะไรลูกนักมวยเขา
มือ
นักมวยเขาต้องทำอะไรคะ
ใส่
เนี่ย โอ้ผ่านเถอะค่ะ
ผ่านครับ
ที่เมืองนอกหนาวหนาวเนี่ยลูกขาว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 เขาเรียกว่าอะไรคะ
หิมะ
เออ
ถูกต้องครับ
นี่อะไรคะ
ปาก
ที่มันไม่เป็นสีชมพูเป็นสีอะไรลูกที่เวลาเล่นละครแม่ชอบทาเข้มๆเลยอะ
สีส้ม
เนาะอีกสีหนึ่งอะ
มีคำว่าปากลูก
แดง
โอเคค่ะ
รวมกันลูกรวมกัน
ร่วมกันครับ
ปาก
ลงกัน
ปากแดง
แดง
ค่ะ ทำอะไรลูกเนี่ย
ตัดเล็บ
ใช่
อ่า
อู้เก่งจริงๆ เวลาเราจะไปเรียนหนังสือใช่ไหมคะเราจะต้องมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ย ตอนเช้าเรียนภาษาไทยอังกฤษเลขเนี่ยเขาเรียกอะไรลูก เขาเรียกอะไรคะ
ตารางเรียน
มีคำว่าตาราง
คุณตารางแล้วคุณครูคุณครู
แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจนะเด็กเขาเขาต้องมีตารางเรียนนะ
เออ
ตารางเรียน
จริงๆผมยังคิดตั้งตั้งตอนเด็กๆผมยังคิดว่าตารางสอนควรจะอยู่กับครู
เพราะเขาไม่ได้สอนไง ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าครูเป็นคนสอนแต่ว่าตารางสอนมักจะได้จากครูมาไง
ใช่ ใช
ก็อาจจะเป็น่กลับกันก็ได้แต่จริงๆตารางเรียนถูกแล้ว
ใช่ ค่ะตารางเรียนค่ะ
แม่ใบ้ไม่ได้เรื่องเลย
ว่านั่นน่ะส
หนูว่าทายถูกหรือเปล่าเด้อตารางเรียนเออโอ
ิ เก่งมาก ทำอย่างนี้ยังรู้แล้วตัดเล็บนะเก่งนะเนี่ยลูกน่าฉลาด
เออ
อ่ะ
อ้าวได้ไปไม่น้อยทีเดียวนะคะเจ็ดคำเจ็ดคะแนนรวมเดิมเป็นสิบสองคะแนน
คะแนน สิบสองคะแนนแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวลงมาดีๆลูกลงมาดีๆ
ขอบคุณค่ะมา
มามาดูคุณโจโจ้บ้างแฟนเยอะแล้วนะเนี่ย
มา
ครับ
แฟนเยอะแล้วนะเอาปรบมือให้น้องก็สินะครับ
เดี๋ยว อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดี
เอ๊แฟนคลับแฟนคลับ
แฟน
ครับ
แฟน
คลับเยอะ
สวัสดี
คลับ
เลย
ครับ
อ้าวพร้อมไหมครับลูก
ค่อยๆถ่ายนะครับ
ดูนะดูว่าปลานะโลก
ดูนะ ลุงเอาใจช่วยนะ
ครับ
นะดิช่วยเต็มที่เลยนะ เอาให้ได้สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลุงโอ๊ยลุงนี่จริงๆปีนี้ยังไงเนี่ยลุงเป็นไงเนี่ย
ก็เมื่อกี้ได้หนึ่ง
อ้าว
อ้าวพร้อมครับ เริ่ม
นี่อะไร ข้างในอ่ะ
ลิ้น
ข้างในเหนียวเหนียว อะไร
ฟัน
ไม่ใช่เนี่ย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  อะไรเนี่ยเนี่ยอะไร
เอ้
อะไร
ยเอ้ยไม่รู้
ไม่เป็นไรผ่านผ่านไม่เป็นไรผ่าน
ผ่านครับผ่านผ่าน
โอ้โหอันนี้อะไรโอ้โห
ผ่านไหม
ขี้มูกนี่เป็นไง สะอาดเปล่า
ฮะ
สะอาดไหมขี้มูกอะสะอาดไหม มันสะอาดเปล่าเนี่ยสะอาดเปล่า เออเออเออหมาสะอาดเปล่า
ไม่
แล้วมันทำไมเออหมามันสะอาดหรือมันอะไร มันอะไร
ขี้มูก
เปลี่ยนเปลี่ยนผ่าน
โอ้ผ่านไหม
เปลี่ยนเปลี่ยน
ผ่าน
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 เปลี่ยนผ่าน
ผ่าน
อะไรป๊าป๊าทำอะไรป๊าป๊าทำอะไร
อะไร
ลบ
อะไร
มีคำว่าล้มลูก
อันนี้อะไร
หก
หกอะไร
รวมกัน
หกล้ม
หกล้มพูดสิ
รวมได้แล้วครับ
หกล้ม
เฮ้ยโอ้โห
มา เออมีหญ้าแล้วมีอะไร
ฮะ
หญ้า ผ่าน หมีอะไรหมี หมีตัวอ้วนหมีตาดำๆกังฟูกังฟูอะไร
กังฟูแพนด้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสองแล้วเว้ย
อันนี้ประเทศอะไรเออมันไม่เป็นไรผ่าน
ผ่านผ่าน
เออไม่ผ่าน
ผ่าน
เออผ่านเออ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้พี่ต้อย
เฮ้ย
โอ้โห แม่ไอ้ไอ้น้ำลายนี่มันน่าจะได้นะ อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไป
เขาเขารู้จักคำว่าน้ำลายหรือเปล่า
รู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูกน้ำลาย
รู้จักน้ำลายเปล่า
สไลด์ว่ะ
รู้จัก
ภาษาอังกฤษอะไร
เออไหนพูดซิ
น้ำลายภาษาอังกฤษอะไร
ฮะ
น้ำลายภาษาอังกฤษ English น้ำลายอะไรซาอะไร
สไลด์ว่ะ
สไลด์
Liver
สไดเวอร์
เอา
ขับรถไป
อ่ะ
คนขับรถ แหม
ได้มา
โอ้
สามคะแนนแล้วนะคะ โอ้ยตายน่ารักมากน่ารักมากแต่ต้องบอกก่อนนะคะเนื่องจากวันนี้เป็นนัดพิเศษ
นี่ดึงออกมายืดเลย
ครับ
นะคะเป็นนัดพิเศษแล้วก็จะมีไม่มีการสลับทีมนะคะคุณคุณแม่ก็อยู่กับคุณลูกคุณพ่อก็อยู่คุณลูกไปแล้วก็อยู่ยิงยาวจนกระทั่งถึงพี่อูดี้เลย
ครับ อ่า อ่า
นะคะแต่ช่วงหน้าเรามาดูฝีมือดีกว่าว่าพ่อกับแม่อาจจะแพ้ลูกก็ได้อ้าว
เออเออใช่
ช่วงหน้าของช่วงของเราเป็นช่วงอยากวาดค่ะ
ครับ
What you doing?